วันนี้ป้าจะแกง หัวปลา แซลมอน หน่อไม้ดอง นี่หัวปลาป้า เนี่ยจานเนี้ย150 บาท แล้วก็หน่อไม้ป้า ครึ่งโล นี่เครื่องแกงป้า เครื่องแกง โขกปลาด้วย น้ำพริกแกงโขกปลา แล้วก็เครื่องปรุงมีน้ำตาลปี๊บ มีเกลือ มีน้ำปลา มีผงปรุงรส มีน้ำส้มมะขาม มีน้ำมะนาว เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ อะไรน้ำแกงจ้า ป้าแกงส้มนะ ที่ป้าลืมบอก แกงส้มหัวปลา หัวปลาแซลมอน หน่อไม้ดอง เดือดแล้วป้าจะใส่ปลาแล้วนะ นี่ เนื้อปลาป้า ของมันมากเลยเนี่ย เห็นอย่างนี้ก็ราคาสูงกันนะ ป้าไม่ได้ตัดเลย ใส่ทั้งซีกเลย ตามด้วยเกลือจ้า เกลือนะจ๊ะ เกลือจ้า1 ช้อน ตามด้วยน้ำปลาจ้า1 ช้อน เติมลงไปก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ได้แล้วเราค่อยมาปรุงใหม่เนาะ ผงปรุงจ้า ผงปรุงก็1 ช้อน ยกเป็นน้ำตาลยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกสักหน่อยเดี๋ยวจะคาว ตอนนี้ยังคนไม่ได้เนาะ ก็จะกดให้เขาจมน้ำหน่อย ใส่น้ำเยอะไปก็ น้ำแกงเราก็จะใสไม่อร่อย ก็จะใส่หน่อไม้แล้วนะ หน่อไม้ป้าก็ครึ่งโล ก็จะแกงนิดเดียว เราจะครึ่งหม้อเลย ใส่น้ำมะขามจ้ะ 2 ช้อนนะ 2 ช้อนนี่แหละ ช้อนแบนนี่แหละ ช้อนกินข้าวเรานี่แหละ เดี๋ยวป้าจะชิม ยังไม่ได้ชิมเลย คนแรงไม่ได้ เดี๋ยวปลาแตก แกงปลาคนแรงไม่ได้เราก็จะแตก ปลาแซลมอนเขามันไง จะแกงกะทิก็ไม่ได้นะ จะมันมากเกิน เราอยากกินแกงหน่อไม้ ก็เลยคิดว่าแกงส้มดีกว่า เดี๋ยวป้าขอเหยาะเกลือหน่อย อ่อนเค็มไปนิดนึง เอาเกลือหน่อยจ้ะ เนี่ยหน่อย เกลือนิดนึง ความเปรี้ยวไม่ต้องมาก เพราะว่าเขามีไอ้นี่อยู่แล้ว หน่อไม้เขามีรสเปรี้ยวอยู่บ้างแล้ว เติมผงปรุงรสอีกครึ่งช้อน ดูหัวปลาป้าสิ ใหญ่มากนี่ นี่ หัวหนึ่งเกือบ 100 นี่ ดูสิ ใหญ่หัวเล็กหัว สองหัว 150 บาท เสร็จแล้วจ้า แกงส้มหัวปลาแซลมอนป้า หน่อไม้ดอง ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือชอบ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า